ครับ นี่เรามาทำเมนู หมูทอดกรอบกันนะครับ เครื่องปรุงส่วนผสมก็จะมีนี่ครับ เนื้อหมูนะฮะหั่นสไลด์นะครับ จะมีรากผักชีนะครับ มีพริกไทยนะครับ ก็มีเม็ดพริกไทยนะครับ ทุบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีกระเทียมครับ เดี๋ยวเอาไปตำกับรากผักชีนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีนี่ครับ เครื่องหมักหมู มีรสดีนะครับ รสดี มีเกลือนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ ฝาเขียว มีซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็จะมีแป้งทอดกรอบนะครับ มีน้ำตาลนิดนึงนะครับ นี่นะครับ โอเค เราไปหมักหมูเลยครับ ครับ นี่เราเอาหมูมาหมักเลยครับ หมูของเรานะครับ ใส่ไปเลยนะฮะ นี่นะฮะ เมนูหมูทอดกรอบนะครับ ใส่พริกไทยเยอะๆ หอมๆนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ ขั้นแรกเราก็เอากระเทียมกับรากผักชีนะครับ มาตำก่อน นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ กระเทียมกับรากผักชีนะครับ กระเทียมพอดีมีอยู่นิดนึงก็ไม่เป็นไรนะฮะ นี่นะฮะ ตำนะฮะ ตำให้เข้ากันนะครับ เอาไปหมักแล้วมันจะหอมนะฮะที่แบนหมดครับ <laughs> นี่ครับตำรากผักชี ได้แล้วเราก็ใส่หมูครับ เอามาใส่หมูนี่จะหมักเลยนะครับ รากผักชีกับกระเทียมครับ นี่ก็ใส่ไปเลย หอมรากผักชีมากเลยครับ แล้วก็จะใส่ นี่นะครับ พริกไทยนะครับ พริกไทยป่น พริกไทยขาวป่นนะครับ ไล่ทิพย์นะครับ ใส่ไปก่อนครับ เราจะใส่เม็ดพริกไทยนะครับ เม็ดพริกไทยที่เอามาทุบเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้หอมๆ เวลารับประทานก็จะแบบ มีกลิ่นของพริกไทยแบบว่าเต็มที่นะครับ อร่อย นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ เม็ดพริกไทยครับ เอาไป ตำแล้วก็ใส่ถุงไว้นะครับ ทุบมาเรียบร้อยนะครับ นี่ พอครับ ตามด้วยรสดีครับ รสดีนิดนึง รสดีก็จะหมดแล้วนะฮะ ใส่พอว่าให้ได้กลิ่นกลิ่นของรสดีนิดเดียวนะครับ โอเคได้แล้วครับ นี่ครับ ซอสฝาเขียวนะครับ ซอสฝาเขียวลงไปนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวนิดนึง ตอนแรกว่าจะใส่น้ำตาลไม่ใส่นะครับ เวลาทอดมันจะไหม้นะฮะ แล้วก็นี่ครับ ใส่แป้งทอดกรอบนะครับ แป้งทอดกรอบลงไป เวลาทอดจะได้กรอบๆนะ นี่ โอเคครับ ล้างมือเสร็จก็คลุกเคล้าเลยครับ นี่ล้างมือแล้วนะครับ ขออนุญาตใช้มือกันครับ คลุกเคล้าเข้ากันครับ นี่ถ้าใครมีเวลาก็หมักไว้นานๆครับ มันจะได้ว่าเข้าเนื้อกรอบๆนะครับ อันนี้แบบว่า คลุกเคล้าเสร็จก็เอาไปทอดเลยครับ หมักเสร็จก็ทอดเลย แบบเมนูง่ายๆฮะ หมูทอดกรอบครับนี่ครับ ดูครับ หมักนะครับหมักดูว่าแป้งมันพอยังนะครับ พอเวลาทอดจะได้กรอบๆนะครับ นี่น่าจะโอเคแล้วนะครับ ใส่พริกไทยเยอะๆจะได้หอมๆนะครับ นี่ครับ เวลาจับมันจะเนี่ยครับนุ่มมากเลยครับหมู ยิ่งเราหมักนานมันยิ่งนุ่มนะครับนี่ว่าหมักแป๊บเดียวก็แบบว่าเอาไปทอดเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราตั้งกระทะเลยนะครับหมูเราก็หมักเสร็จเรียบร้อยครับผม กระทะน้ำมันก็ ไม่เยอะมากนะครับเราเอาหมูลงไปทอดแล้วนะครับ นี่ เอาหมูที่ชุบแป้งแล้วก็หมักด้วยเครื่องเคียงนะครับ ก็มีซอสมีพริกไทย มีกระเทียมมีรากผักชีนะครับใส่เกลือนิดหน่อยนะฮะ นี่หมูทอดกรอบของเราครับใส่แป้งทอดกรอบมาหนึ่งผสมนะครับหรือว่าแป้งโกกิก็ได้นะครับ <coughs> เป็นหมูสันนอกนะครับติดมันนิดนึง นี่ เอาไปทอดเลยครับ ทอดเรื่อยๆนะฮะ นี่ โอเคครับ แล้วก็ทอดให้เหลืองสวยกรอบนอกนุ่มในนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หมูทอดกระเทียมแบบกรอบๆของเราก็ได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราตักซับน้ำมันไว้ก่อนนะครับ ดูสีสันน่ารับประทานครับ เดี๋ยวทานพร้อมกับน้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มคอหมูย่างอยู่นะครับ นี่ครับตักซับน้ำมันไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะทอดจนหมดเลยนะครับ นี่ครับ หอมกระเทียมมากเลยครับกระเทียมกับรากผักชีที่ตำใส่เข้าไปนะฮะ นี่ครับ กรอบกำลังดีนะครับกรอบนอกนุ่มในสีสันก็กำลังสวยงามครับ นี่ โอเคเราตักพักน้ำมันไว้นะครับ เราจะทอดส่วนที่เหลือให้หมดเลยนะครับ นี่นะ ทอดส่วนที่เหลือ ทอดให้หมดเลยครับ ทานคู่ข้าวเหนียวก็ได้หรือว่าส้มตำก็ได้หรือว่าเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับหรือว่าทานคู่ข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะครับ โอเคครับทอดหมดแล้ว เดี๋ยวเราดูตอนเสิร์ฟกันเลยนะครับ นี่ครับหมูทอดกระเทียมแบบกรอบๆครับ นี่ครับหมูทอดกระเทียมแบบกรอบๆกรอบนอกนุ่มในของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดูหน้าตาสีสันน่ารับประทานนะครับ นี่เราจะทานคู่น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มคอหมูย่างที่เหลือนะครับอันนี้สูตรนี้ก็ใส่ น้ำมะขามเปียกนะครับใส่น้ำตาลปี๊บออกไปเคี่ยวนะครับเคี่ยวเสร็จก็ พักไว้เย็นนะครับแล้วมานี่มาโรย ถั่วลิสงแล้วก็นี่นะครับพริกป่นนะครับแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับหน้าตาน่ารับประทานเป็นเมนูง่ายๆอย่างนี้ลองทำกันดูนะครับ นี่นะครับดู กรอบมากเลยครับ นี่นะครับ จิ้มแบบว่าฉ่ำๆเลยนะครับดูนะครับ นี่น่ารับประทานครับ อืมอร่อยครับนี่ครับ งั้นลองทำดูนะครับสวัสดีครับ